นที่ผ่านไป ไม่เคยให้รักใครอีก วันหนึ่งเธอได้ผ่านมา เปลี่ยนมุมที่ฉันมอง เธอเปลี่ยนวันที่มนมอง ให้เป็นเหมือนเช้าวันใหม่ สิ่งนั้นที่เคยหายไป สิ่งนั้นกลับมาพร้อมเธอ สิ่งนั้นที่ใจค้นเจอ อยากมีให้เธออีกสักครั้ง อีกครั้งกับใครสักคน อีกครั้งกับใจสองใจ อีกความทรงจำเพื่อมีวันใหม่ ให้ความรักฉันคือเธอ
ไหวไหม
และต่อจากวันนี้
ไหวไหม
จะมีฉันคอยดูแล
เออ ใคร
หากคืนและวันที่ความรวนแปร
เออ สวัสดีค่ะ
เธอเป็นใครอะฮะไม่เคยเห็นหน้าเลยนี่นะ
เออคือ คือ พิมพ์เป็นเป็นหลานป้าศรีนวลนะคะ ท่านท่านสองคน
เราเป็นเจ้าของไร่นี้
อ๋อ พิมพ์ก็ว่าอย่างนั้นน่ะนะคะ ต้องขอประทานโทษนะคะที่ไม่ได้เรียนอนุญาตจากท่านมาอยู่ก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่คะ
ลูกสาวนะคะ
อืม
คุณยายสีนวลให้มาตามไปทานข้าวเช้าค่ะ
ค่ะ แตงกวา กราบท่านสิลูก
อรุณสวัสดิ์ค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ
อ๋อ สวัสดีลูกอ๋ออรุณสวัสดิ์อ๋ออ๋ออ๋อ
อื มน่ารักจริงๆเลย หน้าเหมือนแม่นะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ เอ้าหนูคุณพ่อไม่มาด้วยเลยจ๊ะ
คุณพ่ออยู่บนสวรรค์ค่ะ
เออเอาละ หนูพาลูกเดินรอบๆได้ตามสบายนะจ๊ะนะที่นี่ ก็ค่อนข้างจะเงียบซะหน่อยแต่อากาศก็ดี
ขอบคุณท่านมากนะคะที่ท่านกรุณา
ก็ ก็ราวคราวเดียวกับแมงปอนะ
ใช่ใช่ใช่ อืมแมงปอหลานฉันเองอะนะก่อนรู้สึกว่าจะอายุ แก่อ่อนกันไม่เท่าไหร่อะนะรุ่นราวคราวเดียวกันนะ
ค่ะ คือคืองั้นพิมพ์ขออนุญาตไปทานข้าวกับป้าศรีนวลก่อนนะคะ
ตามสบาย นะตามสบายจ้าสวัสดีลูกแล้วมาใหม่นะลูกนะอืมอืม
โอ้ยจริงๆ บอกว่าจริงก็จริงซูซีแล้วนี่ เขาลือกันในทั่วไปด้วยบอกว่า หนีสามีมาจากกรุงเทพ เชื่อป่ะอ่ะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองไปถามลุงคำปันดู มาเลยถามถามได้เลย
ลุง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 ครับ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 ปัน
อะไรอีกอะฮะ
ฉัน ถาม อะไรหน่อย
อ่า
ไอ้เนี่ยจอมแล้วกูจะรู้ได้ไงมึงจะถามอะไรกูฮะ
ฉันถามแค่แค่แค่ครับครับครับ คำเดียว
เอ็งถามคำเดียวเนี่ยนะก็เท่ากับหลายสิบคำฮะเพราะกว่าจะรู้เรื่องเนี่ยหูข้าเมื่อยเลย
ถามดีๆอู้
อะไรกัน อะไร
แล้วหลาน สาวของลุงอ่ะ มีเรือพ่วงมา ลำ จริงเหรอ
มีลำเดียวเว้ยไม่ได้มีหลาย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 ลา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 ลำอย่างที่เองว่า เออโธ่ กว่าจะรู้เรื่อง
เอ อ
เมื่อยเลยหูกู
เออ คุณลุงคำปันครับ
อะไรกัน
คุณลุงคำปันมีหลานสาวน่ารักก็ น่าจะบอกกันบ้างนะครับเพราะว่าไปให้หนุ่มที่ไหนไม่รู้มันคว้าไปนะครับ
อืมถึงก็ลงทุนนวดใช่ไหม
ผมเลย
เองก็ลงทุนเยอะเลยพอดักนี่นะมึงเออทะลึ่ง เออไม่เข้าท่า
ลุงลุงลุง ฉันฉันฉัน เลี้ยง ให้เอา ไหม
ใจดีนะเองนะรับแล้วเรียกให้ ดีไหม ดีไหม แล้วจำใส่กระโหลกไว้นะถ้าพวกเองเอาเรื่องหลานข้ามานินทาหรือมาเที่ยวพูดอีกนะข้าจะเตะเตะไม่นับด้วยจะบอกให้ อ้าวแล้วพวกมึงมายืนฟังทำไมทำงานเลย
ดู
ไอ้ทะลึ่งเนี่ย
ดูดูดูมา
ฟังให้ดีนะ
มามามากเลย
มีหลานสวยดุมันดุมันดุ
ดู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 
อ๋อยังนินทาต่ออีกนินทาต่ออีก
จะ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 ลุงลุง
ทำงานไป ไป ดูพวกมึงนี่เหนื่อย
เฮ้ย เอาขนมมากินหน่อยเด้ เฮ้ยเงินเท่าไหร่วะ แบ่งกันใช้หน่อยก็ได้ อย่าปากโป้งอ่ะ ครูครับ มีเด็กสองคนแย่งสตางค์กับขนมแมงปอไปอะครับ
นี่แมงปอ เมื่อไหร่เธอจะเลิกสร้างเรื่องทำตัวให้เป็นที่น่าสนใจสักทีฮะ
แต่ว่าพวกนั้นน่ะ มันแกล้งผมจริงๆอะครับ
เฮ้ยใช่ก็เหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยที่เธอบอกมีงูอยู่ในกระเป๋าอะทำให้แตกตื่นไปทั้งห้องเรียนใช่ไหมล่ะ
คราวนั้นผมโกหกแต่คราวนี้ผมพูดจริงนะครับ ทำไมอะ เดี๋ยวนี้ต้องเจอแสบ
เด็กคนนั้นน่ะน่ารักจริงๆนะคะ
แต่ก็น่าเวทนานะ ที่ถ้าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ก็คงจะต้องไประเหเร่ร่อนมาถึงที่นี่อะนะ
พวกผู้หญิงใจแตกอะสิ
เอ้า ทำไมไปว่าเขาอย่างนั้นล่ะลูก
ก็หรือไม่จริงล่ะคะ คุณพ่อคุณแม่บอกว่านางนั่นเนี่ยอายุประมาณยี่สิบกว่าๆลูกสาวอายุหกเจ็ดขวบหักกลบลบอายุดูแล้วเนี่ยนะคะ หลานสาวยายศรีนวลเนี่ยคงจะมีลูกตอนอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ดมั้งคะอย่างนี้ไม่เรียกว่าผู้หญิงใจแตกก็จะเรียกว่าอะไรฮะ เนี่ยคงหาสามีไม่ได้นะคะถึงต้องบากหน้ามาอยู่ป่าอยู่ดอยเนี่ย
ผมว่าคงไม่มั้งฮะ ผมเคยเจอผู้หญิงคนนี้มาแล้วนะฮะ
เจอที่ไหนลูก
เอ่อที่โรงแรมเราฮะ
อืม
ท่าทางเขามีความรู้ดีฮะ
โถเอ้ยก็คงเป็นพวกรักสนุกไม่คิดมากเลยสิคะ เราอะระวังไว้เหอะพ่อไม้ลูกติดกับแม่ไม้ลูกติดอะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เขาฝ่าด่านเจ้าลูกชายตัวดีของผมมาไม่ได้หรอกฮะ